แผนการจัดการเรียนรู้แบบ CLIL PBL CBL TPACK กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง วิธีการทางประวัติศาสตร์ กับการศึกษาเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ บทเรียนเรื่อง การใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นของตนเอง สอนโดย นางสาวณัชชานันท์ ปิตานะ โรงเรียนแกดำวิทยาคาร จี ห้า มหาสารคาม
อ่ะสวัสดีนะคะนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้จะเป็นรายวิชาประวัติศาสตร์เนาะเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์พวกเราจะนึกถึงอะไรบ้างคะ
สถานที่เก่าแก่
อ่าสถานที่เก่าแก่นะคะ
โบราณสถานค่ะ
อ่าโบราณสถานนะคะ อ่ะแล้วพวกเราคิดว่าประวัติหมู่บ้านของพวกเราเป็นประวัติศาสตร์ไหมคะ เป็นค่ะ อ่าเป็นนะคะพวกเราอยู่หมู่บ้านอะไรกันบ้างคะอ่าฝั่งนี้อยู่หมู่บ้านอะไรคะ อ่าบ้านแกดำบ้าน บ้านตะคุฝั่งนี้นะคะ อ่าบ้านหนองบัวนะคะ อ่าแล้วพวกเราทราบประวัติชุมชนของตัวเองไหมคะ อ่าไม่ทราบ แต่ถ้าพวกเราจะอยากรู้ประวัติชุมชนของพวกเราพวกเราจะไป สืบค้นไปสอบถามที่ไหนได้บ้างคะ อ่าไปสืบค้นใน Google ถามผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ อ่าสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ แล้วทีนี้ข้อมูล ถ้าพวกเราอยากได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็มีข้อเท็จจริงมากที่สุดเนี่ยพวกเราจะต้องทำยังไงคะ เอาวิธีอะไรไปศึกษา อ่าเก่งมากนะคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์ ในลำดับต่อไปนะคะครูจะให้พวกเราศึกษาค้นคว้าวิธีการทางประวัติศาสตร์ ว่ามีกี่ขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ และจะให้พวกเราเอาวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ เอาไปศึกษาประวัติหมู่บ้านของพวกเรานะคะอ่ะลงมือทำได้เลยแบ่งกลุ่มได้เลยนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ หลังจากที่พวกเราไปศึกษาค้นคว้านะคะ แล้วว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์คืออะไร เดี๋ยวครูจะมาพาพวกเรานะคะ สรุปเป็น mind map อีกรอบหนึ่งเนาะตามกระดานเลย วิธีการทางประวัติศาสตร์คืออะไรนะคะ การศึกษาเรื่องราว อ่าคือการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เป็นขั้นเป็นต อนซึ่งมีอยู่ ห้าขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่หนึ่งคือ
กำหนดหัวข้อที่
กำหนดหัวข้อที่จะศึกษาก็คือกำหนดว่าจะศึกษาอะไรศึกษายังไงศึกษาสมัยไหนนะคะเป็นการเลือกประเด็นที่เราสนใจ เป็นขั้นตอนที่หนึ่งของวิธีการทางประวัติศาสตร์ขั้นตอนที่สองคือ
รวบรวมหลักฐาน
รวบรวมหลักฐานนะคะซึ่งหลักฐานมีทั้งที่เป็น ลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะอ่ะเป็นลายลักษณ์อักษรคือตัวเช่นยังไงบ้างคะ
มีตัวหนังสือ
มีตัวหนังสือและ ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะลูก
สิ่งที่มนุษย์สร้าง
อ่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นเป็นพวกโบราณสถานโบราณวัตถุที่ไม่ไม่ได้มีการจดบันทึกไว้นะคะ และขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอนที่ ขั้นตอนที่สามคือ
การประเมิน
ประเมินคุณค่าของหลักฐานซึ่งมีทั้งการประเมินภายนอกและการประเมินภายในนะคะประเมินภายนอกก็ดูภายนอกว่าเป็นของจริงหรือว่าของปลอมนะคะส่วนการประเมินภายในก็มาศึกษามาดูแล้วว่าข้างในเนี่ยน่าเชื่อถือไหม มีข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะคะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะคะเป็นขั้นตอนที่สามของวิธีการทางประวัติศาสตร์ พอขั้นตอนที่สามประเมินคุณค่าของหลักฐานแล้วเราก็จะมา ขั้นตอนที่สี่วิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็จัดหมวดหมู่ข้อมูลนะคะเราจะมาจัดเรียงความสัมพันธ์อยู่ในขั้นตอนนี้นะคะและขั้นตอนสุดท้ายคือ
เรียบเรียงและนำ
อ่าเรียบเรียงและนำเสนอขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะเราก็จะมาจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มเอาข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมาเรียบเรียงเพื่อที่จะนำเสนอนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะให้พวกเราแบ่งกลุ่มนะคะศึกษา ประวัติของชุมชนตัวเองแล้วมานำเสนอว่าที่ไหนน่าสนใจนะคะ อ่ะชุมชนบ้านแกดำมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
สะพานไม้แกดำ
สะพานไม้แกดำอ่ะ โซนบ้านตะคุมีอะไรน่าสนใจบ้างคะยกมาหนึ่งเหตุการณ์ กู่นมพระแล้วก็ บ้านหนองบัว พวกเรายกตัวอย่างเหตุการณ์ที่พวกเราสนใจมาได้เลยนะคะ
หลวงปู่จ้อย
อ่าหลวงปู่จ้อยนะคะแสดงว่าตอนนี้มีอยู่ สามที่ที่น่าสนใจนะคะครูจะให้พวกเราโหวตว่าพวกเราอยากไปลงพื้นที่ที่ไหนนะคะอ่ะใครอยากไปลงพื้นที่สะพานไม้แกดำยกมือ อ่ะสองคนนะคะสามคนอ่ะ ใครอยากไปลงพื้นที่กู่นมพระยกมือ อ่ะสี่คนอ่ะและ ที่สุดท้ายใครอยากไปลงพื้นที่หลวงปู่จ้อยยกมือ อ่ะมติเป็นเอกฉันท์นะคะหลวงปู่จ้อยชนะไปพวกเราจะได้ไปลงพื้นที่หลวงปู่จ้อยเนาะอ่ะแล้ววันศุกร์นี้นะคะเดี๋ยวจะมีการแห่ผ้ อาบน้ำฝนนะคะ ไปถวายหลวงปู่จ้อยด้วย เดี๋ยวจะให้พวกเราไปลงพื้นที่ไปศึกษาประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนด้วยนะคะ อ่าวันนี้พอแค่นี้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีนะคะนักเรียนที่น่ารักทุกคนอ่าหลังจากที่พวกเราไปลงพื้นที่ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ พวกเราไปลงพื้นที่ดอนหลวงปู่จ้อยกันเนาะเดี๋ยวครูจะให้พวกเรามานำเสนอนะคะ โดยส่งตัวแทนมาเนาะเอาหนึ่งคนพอ อ่าหรือว่าใครอยากสองคนสามคนไหมคะพวกเราอยากได้นำเสนอกี่คน
หนึ่งคนพอ
อ่าหนึ่งคนพอโอเคอ่าใครจะเป็นตัวแทนมานำเสนอคะ อ่ะเบญญาภาโอเคปรบมือให้เบญญาภาด้วยค่ะ
ศาลหลวงปู่จ้อย ตั้งอยู่บริเวณดอนหลวงปู่ตา บ้านแกดำ หมู่ที่ สอง ตำบลแกดำ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ศาลหลวงปู่จ้อย ตั้งอยู่บริเวณดอนปู่ตา บ้านแกดำ หมู่ที่สอง ตำบลแกดำ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม เป็นที่สักการะบูชา เคารพนับถือ และความเชื่อด้านจิตวิญญาณของชาวอำเภอแกดำ หากมีเรื่องไม่สบายใจ หรือมีเหตุเภทภัยต่างๆ ชาวแกดำมักจะมาสักการะบูชา ขอพรจากหลวงปู่จ้อยให้ปกปักรักษา ปัดเป่าเภทภัยต่างๆ เป็นประจำ มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาเกี่ยวกับประวัติของหลวงปู่จ้อยว่า ท่านเป็นพระสงฆ์ที่นำพาชาวบ้านแกดำอพยพมาตั้งบ้านเรือน อยู่บริเวณอำเภอแกดำในปัจจุบัน เดิมนั้น เมื่อครั้งประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด หลวงปู่จ้อยซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายบรรพชิตได้ชักชวนชาวบ้านจากเมืองสุวรรณภูมิ เขตมณฑลร้อยเอ็ด อพยพมาหาสถานที่สร้างหมู่บ้านแห่งใหม่ เมื่อเดินทางรอนแรมมาถึงที่เนินสูง คือโนนหมากค่า สถานที่ก่อสร้างอาคารที่ว่าการอำเภอแกดำในปัจจุบัน เห็นว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะแก่การสร้างหมู่บ้านแห่งใหม่ น้ำคงท่วมไม่ถึง ประกอบกับทางด้านทิศตะวันออก ก็ยังมีลำห้วยขนาดใหญ่ ซึ่งอุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีสัตว์นานาชนิด เช่น เต่า ปลา และสัตว์ต่างๆ ที่ริมห้วยก็มีพันไม้ชนิดหนึ่ง ขึ้นเรียงรายโดยรอบ มีลำต้นกิ่งก้านสาขาตลอดทั้งใบ ออกสีเป็นสีเลือดหมู หรือสีดำ ชาวบ้านเรียกพันไม้ชนิดนี้ว่า ต้นสะแกดำครั่ง หรือสะแกดำ จึงได้ตั้งชื่อบ้านตามนามไม้นั้นว่า บ้านสะแกดำ ต่อมาภายหลัง ตัวหน้าได้กร่อนออก คงเหลือแต่แกดำจนมาถึงปัจจุบัน
หลังจากที่พวกเราได้ฟังเพื่อนนำเสนอเนาะเดี๋ยวครูจะให้พวกเรานะคะสรุปเนื้อหานะคะที่พวกเราไปลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมนะคะลงไปในกระดาษที่ครูแจกให้เนาะแล้วก็อ่านเรื่องคำศัพท์นะคะแปลคำศัพท์ที่น่าสนใจที่พวกเรา พบเจอพบเห็นบ่อยๆนะคะอ่านลงมือทำได้เลยลูก อ่านเขียนลงไปได้เลยนะคะ หลังจากที่พวกเราเขียนสรุปลงไปแล้วเนาะอ่ะแล้วก็ให้เราเลือกคำศัพท์ที่น่าสนใจมา มีอะไรบ้างอ่ะกลุ่มนี้ได้คำศัพท์อะไรบ้างคะ
History หมายถึงประวัติศาสตร์ค่ะ
อ่ะกลุ่มนี้ history ประวัติศาสตร์เนาะ
Historian นักประวัติศาสตร์ Civilization อารยธรรม
Legend ค่ะ แปลว่าตำนาน
อ่ะหลังจากที่พวกเราทำกิจกรรมแล้วก็ทำการเรียนการสอนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้พวกเรานะคะ เขีย ความรู้สึกลงไปเนาะหลัง หลังการทำกิจกรรมนะคะเอาว่าพวกเรารู้สึกยังไงบ้างนะคะ เรียนวิชานี้เป็นยังไงบ้าง ได้ลงมือทำกิจกรรมแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะเราอาจจะว่าวันนี้รู้สึกยังไง ทำกิจกรรมเป็นยังไงบ้างนะคะ รู้สึกยังไงเพื่อนในกลุ่มมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนนะคะพวกเราจะเอานำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันพวกเราได้ยังไงนะคะอ่ะพวกเราลงมือทำได้เลยนะคะ ทำเลย
สรุปผลการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น สอง นักเรียนวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของตนเองได้ สาม นักเรียนนำวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปใช้ศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นได้